2 วันนะครับที่ผ่านมานะครับทำให้เพื่อนๆได้สดชื่นอย่างต่อเนื่องเลยครับเมื่อวานนี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับสำหรับบอลเล็กที่เราให้ไปครับเป็นสวีเดนดิวิชั่น1นะครับเป็นทางด้าน BK Olympic ครับที่เปิดบ้านครับชนะทางด้านทีมบวยทางด้านเวเนอร์สเบิร์ก IF ครับไปที่4-2ครับชนะแบบใสๆเลยนะครับก็ถือว่าได้เฮกันไปครับยังไม่พอครับในกลุ่มในครอบครัวของเราครับวันสเต็ป3ตัวครับที่ให้ไปในกลุ่มนะครับผมแตกกระจายนะครับถือว่ามาเต็มทุกคู่เลยนะครับยินดีกับเพื่อนสมาชิกที่อยู่ในชมรมด้วยนะครับใครนะครับที่อยากจะไปติดตามนะครับตัวสเต็ปของผมรวมถึงทางด้านตัวการันตีนะครับเช่นเดิมครับที่แอปเขียวครับ CHA 73ตัวครับมี at sign นำหน้าครับมาเป็นสมาชิกในชมรมด้วยกันครับรับรองว่าครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับส่วนทางด้านแนวทางวันนี้นะครับจะเป็นคู่ไหนไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับ1คู่1สนามที่ให้เพื่อนๆนะครับได้ติดตามนะครับตัวน่าลงทุนก็เป็นลีกสวีเดนดิวิชั่น1นะเช่นเดิมนะครับเป็นทางด้านทีมรองจ่าฝูงอย่างท่านฟัคเคนเบิร์กนะครับเล่นในบ้านพบทางด้านทีมอันดับ4อย่างทางด้าน FC โทฮันตันนะครับก็คู่นี้นะครับเจอกันมานะครับต้องบอกว่าคู่นี้นะครับเป็นคู่ที่50-50 นะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะครับแต่แมตช์ล่าสุดเนี่ยทางด้าน FC โทเฮนตันครับเปิดบ้านครับเอาชนะทางด้านแฟคเคนเบิร์กไปที่2-1นะครับมาดูฟอร์มของท่านแฟคเคนเบิร์กดีกว่านะครับผม10 เกมที่ผ่านมาของพวกเขาเนี่ยต้องบอกว่านะครับผลงานได้ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับแพ้แค่เกมเดียวครับเป็นเกมบอลถ้วยครับที่แพ้ให้กับทางด้านออสเตอร์ IF นะครับไปที่1-2ครับส่วนทางด้าน5เกมที่ผ่านมาครับเก็บชนะไปถึง3เกมนะครับแล้วก็เสมอ2นะครับส่วนในแมตช์ล่าสุดของพวกเขาเนี่ยชนะทางด้านอัลทาเตอร์ IF ครับในเกมเยือนที่0-2ครับมาดูฟอร์มของทางด้าน FC โทแฮนตันนะครับก็ต้องบอกว่านะครับฟอร์มของพวกเขานี่ ค่อนข้างที่จะกระท่อนกระแท่นครับหลังจากที่ทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องครับหลังๆนี่รู้สึกว่าจะร่วงนะครับยังไงก็ไม่รู้ครับฟอร์มนี่ออกทะเลนะครับในแมตช์ที่แล้วเนี่ยก็เสมอทางด้านอารีนาไปที่ 2-2 นะครับ5เกมที่ผ่านมาครับเก็บชนะได้แค่แมตช์เดียวนะครับในแมตช์ที่เขาบุกไปเยือนทางด้านแอดวิตาเบิร์กไปที่2-1นะครับนอกนั้นก็เสมอ2แล้วก็แพ้ถึง2เกมนะครับมาดูครับวันนี้ในเรื่องของ rate กำแพงนะครับหรือว่าราคานะครับเป็นทางด้านเจ้าบ้านครับฟัคเคเบิร์ดครับที่เปิดมาต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูก-10นะครับก็ถือว่านะครับเป็นน้ำที่ก้ำกึ่งนะครับเมื่อวานนี้น้ำ-5ยังได้กินเลยนะครับวันนี้ครึ่งควบลูก-10นี่ถือว่าสบายบือนะครับความต้องการของท่านฟัคเคเบิร์กนะครับก็พวกเขาลองจากฝูงนะครับมีอยู่54แต้มนะครับพวกเขาต้องรักษาอันดับนะครับเพื่อที่จะเลื่อนชั้นนะครับใน ลีกต่อไปนะครับ ในส่วนของทางด้าน FC โทเฮนตันนะครับก็อยู่อันดับ 4 ครับมีลุ้นนะครับที่จะสอดแทรกนะครับในการเลื่อนชั้นนะครับแต่นะครับผมว่านะครับช่วงนี้นะครับฟัคเคนเบิร์กนี่เกมในบ้านนี่โหดเหลือเกินนะครับ ฟอร์มในบ้านนะครับต้องบอกว่านะครับทำผลงานได้ดีครับ12 เกมที่ผ่านมาครับพวกเขาเก็บชนะไปถึง 11 เกมนะครับก็แพ้ 1 เกมนะครับถือว่าเป็นฟอร์มที่ดีจัดครับในบ้านของตัวเองนะครับซึ่งการแข่งขันครับเหลืออยู่ไม่มากนะครับก็จะปิดฤดูกาลแล้วนะครับก็ถือว่าวันนี้เป็นแมตช์ที่ 26 นะครับเหลือการแข่งขันอีก 5 แมตช์เท่านั้นนะครับฟัคเคนเบิร์กครับต้องรักษานะครับอันดับให้ดีนะครับเกาะให้เหนียวแน่นนะครับอย่าร่วงเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าพวกเขาห่างจากอันดับ1นี่ถึง 8 แต้มนะครับคงที่จะแซงอันดับ1นี่ยากนะครับยังไงขอให้เป็นอันดับ 2 แล้วกันตามอันดับ 1 ไปนะครับวันนี้นะครับชี้ชัดให้อยู่ทางด้านเจ้าบ้านครับในศึกสวีเดนดิวิชั่น1ครับอีกวันหนึ่งนะครับทางด้านฟัคเคนเบิร์กนะครับเวลา 2 ทุ่มบ้านเรานะครับส่วนท่านใดครับที่อยากจะไปตามนะครับตัวเพิ่มเติมของผมนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านสเต็ปเมื่อวานนี้ก็แตกให้เห็นแล้วเรียบร้อยแล้วนะ ก็ติดตามผมได้ที่แอปเขียวครับ CHA 73 ตัวนะครับจากการเช่นเดิมครับฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งครับให้กำลังใจนะครับในการทำคลิปดีๆครับอย่างนี้เป็นประจำทุกวันนะครับเจอกันใหม่ครับในวันพรุ่งนี้นะครับขอท่านโชคดีมีชัยครับขอบคุณครับ